อืม ใกล้วันแม่แล้วนะคะ ขอใส่สีนี้หน่อย เพราะว่าจะอวยพรให้คุณแม่ทุกๆคนนะคะ ใกล้วันแม่แล้ว ขอให้ทุกคนจงมีความสุข ที่ใส่สีฟ้านี้จะถวายสมเด็จนะคะ สมเด็จพระพันปีหลวงค่ะ ขอใส่สีฟ้าหน่อยนะคะ ถวายนี่ให้กับสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ วันที่สิบสองเนี่ยค่ะ ขอใส่สีฟ้าหน่อยนะคะ ให้คุณแม่ค่ะ ให้คุณแม่ทุกๆคนนะคะ ขอให้มีความสุข ขอให้คุณแม่ทุกคนเจอลูกที่ดี ทุกคนก็ขอให้เป็นลูกที่ดีของคุณแม่ทุกๆคนนะคะ ดิฉันเนี่ยนะคะไม่มีแม่ค่ะ แต่ก็จะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่มีแม่นะคะ เพราะว่าเป็นวันแม่แล้ว วันที่สิบสองนี้ ขอให้แม่ทุกคนแล้วก็ลูกทุกคนจงรักแม่ของตัวเองทุกๆคน มีแม่คนเดียวนะคะในโลกนี้ ไม่มีใครรักเราเท่าแม่เรานะคะ แล้วอันนี้ก็ขอถวายพระพรนะคะ ขอให้พระพันปีหลวง ขอให้ท่านอายุยืนยาว เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของชาวไทยทุกๆคนนะคะ